อย่าเพิ่ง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 โอเคขออีฟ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 ก่อนอีฟก่อน แม่งเอ้ยมันคือมาทางนี้ได้ว่าโอ้โห โอ้พระเจ้าจอร์จนั่นมันหาอะไรกันนะพี่ อย่ายิงกูอย่ายิงกูมันยิงถึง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  อ่ะตอนนี้มันก็เสร็จยังอ่ะยังไม่เสร็จใช่ไหมเสร็จพอดีมา เนื้อวัวต่อ กินข้าวแซ่บๆกันเถอะพี่ อร่อย แค่เราได้มาแล้วทุกคนเราจะเป็นทำการ renovate บ้านกันเลยแล้วกัน เราจะ renovate ใหม่เลยเพราะว่าเราแบบไอ้นี่แล้วเราไม่ไหวกับไอ้พวกนี้แล้ว ผมต้องการที่จะ renovate แต่ผมก็จะไปขุดถ่านขุดอะไรด้วยแหละ แต่ว่าตอนนี้ขอเป็นการ renovate บ้านก่อน เพราะผมก็ไม่ไหวพอสมควรแหละ คือมันก็เกินไปไง มันเกินไป มันเกินไปแล้วไงมันเกินไปแล้ว ไอ้ที่มันทำอะไรนะไอ้อันนั้นอะโอ้โต๊ะคราฟของผมรู้สึกมันยากลำบากแต่ว่า ใครว่างกับดักนี้ใครว่างกับดักนี้ ใครว่างกับดักนี้ใครว่างกับดักนี้ ขุดออกมากันดิ กลับมาต่อทางเดิม บ้านก็แหว่งมากแล้วตั้งแต่ part ที่แล้วนู้นแหละ นะ จะปักทั่วบ้านอยู่แป๊บหนึ่ง เนี่ยปักเลยตรงนี้เนี่ยปักเลยเนี่ยปักเลยเนี่ย ผมจะปักรอบนี้เลยอ่ะเนี่ยปักเลยเนี่ย ปลูกต้นไม้แป๊บ ผมจะปักให้หมดเลยนะ ไม่ต้องแบบไอ้นี่เลยอ่ะคือแบบ ปักรอบทิศอ่ะ ปักเลย ต้องฟังอะไรปัก ปักเดียวปักปักนั่นแหละปักปัก ปักปักให้หมดปักปักให้ทั่วๆผมไม่ไหวละผมปักทั่วเลย ผมว่าหินก็ได้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นแต่ว่าไม้ก็ดูแบบ ดูคลาสสิกดีผมชอบเลยผมชอบบ้านไม้นะ อีกทีนึงก็เป็นบ้านเพชรบ้านเหล็กอะไรเงี้ยก็มันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะมันอวดรวยเกินมันก็ไม่เท่าไหร่ไง มอนไม่เกิดหรอก มอนเกิดนี่ก็คือผิดปกติของโลกแล้วมันจะผิดปกติเกินไปไง ทีนี้ลงไปไหนนะลืม เหมือนทางก็จะตันใช่ไหม หรือเปล่าวะผมลืมว่ะ ไม่ได้มานานนะมันลืม เอ้ยเดี๋ยวนะ ทางไม่คุ้นทำไมทางผมไม่คุ้นวะ โหแต่แบบ โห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 อย่าเพิ่ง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  หืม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  ป๊อดพี่ นั่นมันรังอะไรนี่ โอ้โหมันมาแล้ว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  มันมาแล้ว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  เฮ้ยพออย่าเพิ่ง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 โอเคขออีฟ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 ก่อนอีฟก่อน แม่งเอ้ยมันคือมาทางนี้ได้ว่าโอ้โห ที่เดิมนี้ด้วย อันแน่ฉันจำนายได้นะ ไม่จะบอกไม่อยู่ไปแล้วเหรอใครตีกูวะ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เดี๋ยวกินก่อนนี้กัน คือมันเยอะเกินพี่ ที่คุณเหล็กมาอยู่ตรงนี้เลยอ่ะโอ้โห ทอดก่อน ทอดไม่น่าพอนะ ใช่ทอดไม่น่าพอดูจากทรงแล้วไม่น่าพอเลย โอเคทางตันแล้วเนาะโอเคงั้นผมขอขุดเหล็กก่อนแล้วกัน ผมจะพยายามไม่ใช้นะเผื่อจะเจอแบบพวกอะไรดีๆผมก็จะไอ้นี่เอา ขุดเหล็กขุดอะไรก่อนใน copper ไม่ขุดแล้วล่ะผมว่าผมไม่ขุดผมไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะใช่ปะล่ะผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็เลยไม่ขุดจะดีกว่า ผมไม่ได้เอา mod ขุดแร่ขุดอะไรมาว่ะเดี๋ยวผมต้องเอามาแหละ ไม่เอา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 เราคุยได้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  แล้วก็ หมดแล้วเนาะโอเค เราต้องกลับไปเอา ท็อตมาใหม่ทุกคนเพราะว่าท็อตเราหมดตอนนี้ งั้นก่อนจะกลับผมขอไปดู ก็ต้องกลับทางเดิมแล้วโอเค โอ้แบบเยอะพี่โอ้โห โอ้โห โอ้พระเจ้าจอร์จนั่นมันหาอะไรกันนะพี่ อย่ายิงกูอย่ายิงกูมันยิงถึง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  อภิมหาซอมบี้อะเมื่อกี้โอ้โห อยากได้TNT มาล้างบางเลย นั่นกูว่าแล้ว แต่เราปักท็อตแล้วมันไม่เกิดมันเกิดไกลๆนู่นนะ มันไม่มาหาเราง่ายๆหรอกเว้ย กินข้าวซอยก่อนละกันนะจ๊ะมันเกิดไกลๆเราแล้วล่ะตอนเนี้ย ไม่น่ามาใกล้แล้วล่ะขอฆ่าหมูสักตัวสองตัวแล้วกันนะเดี๋ยวไปปิ้งกินนะ เดี๋ยวพี่ปิ้งกินน้อง แต่พี่ไม่ต้องการน้องอ่ะพี่เห็นนะน้องนะพี่เห็นนะ พี่เห็นนะว่าน้องกำลังวิ่งมาหาพี่อ่ะพี่ไม่ใช่คนดังนะน้องนี่น้องถอยเถอะ ให้พี่ได้มีชีวิตสงบสุขบ้างเถอะ ถือพี่ขอแล้วน้อง อย่ายิงพี่เลย เดี๋ยวถ้าน้องยังจะตามมาพี่ก็ขออนุญาตตื้มนะพี่นะ พี่จะตื้มน้องนะฮะ เดี๋ยวเราเอามาเผาเนื้อเผาอะไรก่อน มันมาได้ไงวะ ผมบอกว่าเราไม่ควรอยู่ด้วยกัน มา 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 คาบ้าน คาบ้านไปดี คาบ้านไปดี แหม แหม ใครบอกตามมาล่ะ หิวข้าว หิวข้าว กินข้าวก่อน อร่อยครับ ไป ต่อ โอเค ถ้างั้นเราต้อง มีไม้ก็มีตรงนี้ แล้วก็เอาไม้ติ๊กมาใช่ไหม โอเคครับ แล้วก็ไปคราฟทีนี้ เดี๋ยวคราฟไม้สติ๊กเพิ่มกัน เอามาเศษไม้ที่เหลือแหละ เรายังไม่นี่นะ โอเค แล้วก็เอาท็อตมา 92 กันเลยเหรอพี่ ผมเอาแค่ 64 ก่อนนะ ถ้างั้น 64 64 โอเค 64 โอเค พอละ มันเยอะเกินไปละ ไม่ใช่อะไร มันเยอะเกินไปละ เดี๋ยวถ่านเราไปใช้ ต้องเอาไปทำอย่างอื่นบ้างไงทุกคน เราต้องแบบประหยัดนิดนึง ต้องประหยัดนิดนึง ไม่ใช่อะไร ระหว่างรออันนี้ผมก็จะขอนอนก่อนดีกว่า ถ้างั้น ใช่ไหม ขอนอนก่อน ระหว่างนี้ก็คือต้องจัดแหละ มันก็ต้องจัดแหละ อ่ะ ส่วนเนื้อซอมบี้ออกไปไกลนี่ ไม่รู้ต้องเก็บไว้ทำไมอ่ะ นอนดีกว่า นอนหลับทั้งคืนสบายสบายครับน้อง